สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip channel เนาะ ซึ่งในคลิปนี้ทิพย์กะสิมาตอบคำถามพี่น้องแฟนคลับที่ว่าถามกันเข้ามาเนาะ สองหัวข้อด้วยกัน หัวข้อทำอิดเนาะที่ว่าเพิ่นถามมาในคอมเมนต์ก็คือจากพี่วีรชน พรหมสุข สาวทิพย์ ถ้าคนไทยสิเข้ามาลาวยามโควิดจังซี่ ต้องเตรียมเอกสารหยังแน่ครับเนาะ คำถามที่ 1 คำถามที่ 2 ก็คือ ซึ่งคำถามที่ 2 ก็คือส่งมาทางเฟซบุ๊คส่วนตัวของทิพย์เนาะ ส่งมาตั้งแต่วันที่ 4 เดือน 11 เนาะพี่น้อง คุณทิพย์ อีพ่อขอถามเจ้าหน่อย ที่สะหวันนะเขตมีรถเก๋งให้เช่าไหม อีพ่ออยากจะเช่ารถใช้ที่สะหวันนะเขตสัก 3 วัน ทิพย์ก็เลยตอบไปหาเพิ่นว่าสิลองสอบถามเบิ่งเนาะ แล้วเพิ่นก็บอกว่าขอบคุณมาก แล้วพบกันที่สะหวันนะเขตครับเนาะ อันนี้ก็คือสองคำถามที่จะมาตอบในคลิปนี้ ซึ่งคำถามทำอิดก็คือการเดินทางจากไทยเข้ามาลาวในช่วงโควิดต้องมีเอกสารหยังแน่เนาะ แต่ว่าทิพย์หั้นบ่ฮู้ว่าเดินทางจากไทยมาลาวต้องมีเอกสารอีหยัง ขั้นตอนจั่งใดแน่ แต่ว่าจะขอยกตัวอย่างเคสหนึ่งเนาะที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามาลาว ก็คือเดินทางจากสหรัฐอเมริกาเข้ามาลาวในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานี้ ซึ่งเป็นคนที่ฮู้จักกับแฟนคลับอยู่ทางพุ้น แล้วก็เพิ่นก็เว้าสู่ทิพย์ฟังเนาะว่ามีคนที่ว่าเดินทางเข้ามาลาวเนาะ ก็เลยถามข้อมูลคร่าวๆนำเพิ่น แล้วเพิ่นก็เลยแนะนำหรือว่าให้ข้อมูลทิพย์มา ทิพย์ก็จะเอามาบอกต่อพี่น้องในคลิปนี้ สำหรับแฟนคลับหรือว่าพี่น้องทุกคนที่ว่าสนใจอยากเข้ามาลาวในช่วงนี้เนาะ ซึ่งเพิ่นเล่าให้ฟังว่าการที่จะเข้ามาลาวในช่วงโควิดนี่ก็ค่อนข้างว่ายาก ก็คือก่อนอื่นที่จะเข้ามาลาวนี่ก็คือต้องได้พัวพันมาทางลาว แล้วก็มีการแล่นเอกสาร ซึ่งทิพย์บ่ฮู้ว่าเอกสารต่างๆมีหยังแหน่เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ข้อมูลตัวนั้นมา แต่ว่าเพิ่นว่าต้องแล่นเอกสาร ซึ่งเอกสารของเพิ่นนี่ก็คือทางลาวแล่นให้หมดเลยเนาะ ซึ่งเพิ่นมีแต่จ่ายเงินก็คือราคา 2,500 หา 2,500 ปลาย ไล่เป็นว่า 2,600 เหรียญเนาะพี่น้อง แต่ว่าตกเป็นเงินบาทก็หลายหมื่นบาทเติบ ต่อมาก็คือต้องมีเจ้าของธุรกิจอยู่ในลาวค้ำประกันเนาะ จึงเข้ามาได้ สามก็คือต้องกักโต หรือว่าเฮ็ดการจองโฮงแฮมเพื่อกักโต 14 มื้อเนาะ ซึ่งค่าจองหรือว่าค่าโฮงแฮมก็คือจะตกอยู่ 600 เหรียญ ซึ่งค่า 600 เหรียญตัวนี้ก็คือยังบ่รวมค่ากินเนาะ ต้องจ่ายเองเบิดเลย ต่อมาก็คือจะเดินทางเข้ามาลาวด้วยเหตุผลหยังเนาะ ต้องมีเหตุผลให้ อย่างเช่นกรณีที่ว่าเพิ่นเข้ามาตัวนี้ก็คือว่า ภรรยาเพิ่นได้เสียชีวิตเนาะแล้วก็ได้นำกระดูกเนาะหรือว่าเถ้ากระดูกเพื่อกลับมาลาวเฮ็ดพิธีในลาวกับพี่น้องเพิ่นเนาะ ต่อมาก็คือต้องได้จอง ตั๋วเครื่องบินหรือว่าปี้ยนต์ ไปกลับเนาะพี่น้องต้องมีมาแล้วก็มี return กลับได้จองเป็นที่เรียบร้อยเนาะซึ่งค่ายนต์หรือว่าค่าตั๋วเครื่องบินนี่ตอนที่เพิ่นมานี่ก็คือจะตกอยู่ 2,600 เหรียญเนาะ ต่อมาก็คือ สิเข้ามาลาวก็ต้องแบบเดียวกันกับลาวสิออกนอกต่างประเทศเนาะพี่น้องก็คือต้องฉีดวัคซีนให้ครบ2เข็มหรือว่าซักยาให้ครบ2เข็มนั่นเองเนาะต่อมาก็คือต้องมีวีซ่าเนาะในการเข้ามาลาวอเมริกาจะเข้ามาลาวนี่ต้องมีวีซ่าซึ่งวีซ่านี่ก็สามารถเฮ็ดได้อยู่ ด่านหรือว่าได้อยู่ สนามบินเนาะพี่น้องหรือว่าสามารถเฮ็ดออนไลน์ได้เลยเพราะว่าตอนนี้ก็สามารถประกอบหรือว่า กรอกข้อมูลออนไลน์แล้วก็สามารถมาเอา เอกสารอยู่สนามบินได้เลยตอนเข้ามาเนาะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลคร่าวๆในการที่จะเดินทางจากต่างประเทศเข้ามาลาวในช่วงโควิดเนาะพี่น้องก็เป็นข้อมูลสั้นๆแล้วก็บ่ละเอียดปานใดเนาะก็สิฮู้ประมาณคร่าวๆส่ำนี้ซึ่งราคารวมๆนี่ก็คือประมาณ 6,000 ดอลลาร์เนาะพี่น้องเฉพาะค่าแล่นเอกสารค่านู่นค่านี่แต่ยังบ่รวมค่ากินค่าอยู่ค่าอื่นๆเนาะที่ จะเข้ามาซึ่งคิดว่าอย่างต่ำต้องมีหมื่นเหรียญหรือว่าประมาณ 300,000 บาทจึงเดินทางเข้ามาลาวได้เนาะในช่วงนี้ แต่ว่าสำหรับอยู่ไทยหรือว่าบ้านใกล้เคียงนี่ก็คือสิบ่ฮอดนี่ดอกเนาะพี่น้องแต่ว่าที่ก็บ่ฮู้ว่าขั้นตอนอื่นจั่งใดแต่ว่าก็สิพยายามหาคำตอบมาให้จากคนที่รู้จักเนาะ อันนี้ก็คือตอบคร่าวๆไปแล้วเนาะสำหรับการที่คนต่างประเทศจะเดินทางเข้ามาลาวในช่วงโควิดนี้ต้องมีเอกสารหยังแหน่ก็สิประมาณคร่าวๆส่ำนี้เนาะพี่น้อง จบไปแล้วเนาะสำหรับคำถามหรือว่าตอบคำถามข้อที่1บัดนี้เราจะมาเบิ่งคำถามข้อที่2ก็คือที่สะหวันนะเขตมีรถเช่าบ่ซึ่งตัวนี้หั้นก็ทิพย์ก็ได้สอบถามไปทางหมู่ทิพย์ที่อยู่ทางสะหวันนะเขตแล้วเนาะและเพิ่นก็เลยว่ามีเนาะแต่ว่ารายละเอียดของการเช่านี่เพิ่นคิดจั่งใดหลายจั่งใดตัวนี้ก็เพิ่นบ่ฮู้เนาะแต่ว่าเพิ่นก็ได้เอาเบอร์ให้ทิพย์มาให้โทรติดต่อเองเนาะซึ่งก็ กำลังติดต่อเนาะพี่น้อง เบิ่งว่าสิติดบ่เดี๋ยวทิพย์จะจดรายละเอียดแล้วก็ฮู้ไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องว่า รายละเอียดการเช่ารถ ที่สะหวันนะเขตเป็นจั่งใด ตอนนี้ติดเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
ฮัลโหล
ฮัลโหลสบายดี
เออโดยสวัสดี
สบายดีอ้ายขอโทษเนาะอันอ้ายเฮ็ดรถเช่าอยู่สะหวันนะเขตบ่
เออ อันใดก่อน
อ้ายอะนะเป็นบริษัทรถเช่าอยู่สะหวันนะเขตบ่
บ่เด้
บ่
บ่โดยบ่แม่นเด้อเจ้าเจ้า
บ่แม่นบ่
โดย โทรผิดแล้วเออโอเค
9936 3176 ถูกแล้วได้
เออ
บ่แม่นบ่
ฮะ บ่แม่นเจ้า
บ่ได้บริการให้เช่ารถบ่
บ่แม่น <laughs> เออโดยโทรผิด
โอ้โดยขอโทษหลายๆ สงสัยหมู่ทิพย์สิให้เบอร์มาผิดบ่หรือว่าทิพย์จดผิดเนาะ เดี๋ยวกวดสอบอีกเทื่อหนึ่งก่อน ถูกแล้วได้นี่นะ โทรถูกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวโทรไปถามหมู่อีกเทื่อหนึ่งเนาะ บ่ติดติดแต่บ่รับเมื่อกี้คิดว่าเพิ่นสิน่าถามเนาะเพิ่นหาไวอยู่ หมู่ที่เพิ่นเรียนนำกันมาเนาะพี่น้อง อยู่สะหวันนะเขตยังโสดเด้อพี่น้อง เรียนมหาลัยนำกันมา สะหวันนะเขตคือกันเรียนห้องเดียวกันเรียนห้องเดียวกันมาตั้งแต่ปี2ฮอดปี5 4ปี หลังจากเรียนจบก็ เพิ่นก็ ไปเฮ็ดเวียก เป็นจิตอาสาเนาะอยู่กับโครงการ INGO ที่บ่หวังผลกำไรระยะหนึ่งจากนั้นเพิ่นก็กลับมาอยู่สะหวันนะเขตแล้วก็มาเฮ็ดเวียกอยู่สะหวันนะเขต บ่ติด เดี๋ยว ถ้าเพิ่นโทรกลับมาเนาะ เราจะส่งไปบอกเพิ่นว่าเบอร์ที่เพิ่นให้มานี่มันบ่ถูกเนาะคำตอบข้อที่2ยังบ่มีเนาะพี่น้องเพราะว่าหมู่ทิพย์ยังบ่รับเบอร์ที่เพิ่นให้มาก็ เบอร์บ่ถูกเนาะก็เลยรอท่าเพิ่นติดต่อมาแต่ว่าในช่วงรอท่าก็สิอัปเดตข้อมูลหรือว่าผู้ติดเชื้อในลาวหรือว่าสถานการณ์โควิดในลาวนะปัจจุบันให้พี่น้องรู้นำเนาะเพราะว่าเห็นพี่น้องก็ถามมาหลังไมค์สถานการณ์โควิดเป็นจั่งใดเนาะทางลาวนะตอนนี้เนาะซึ่งก็ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารทาง Facebook อยู่เรื่อยๆเนาะพี่น้องซึ่งจากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ก็ยังมีตัวเลขสูงเนาะเทียบเท่ากับระยะผ่านมาตลอดเวลา1ปีช่วงต้นๆที่เริ่มมีการแพร่ระบาดของโควิดลาวนี่ก็จะบ่ค่อยได้มีตัวเลขสูงเนาะโดยเฉพาะติดใหม่ๆหลายๆประเทศติดเนาะแต่ว่าลาวบ่ติดเนาะตอนนั้นแต่ว่ามาฮอดปัจจุบันนี่ตัวเลขคือว่าแต่ละมื้อนี้ก็มีจำนวนที่ติด สูงหลายหลักหลายร้อยจนฮอดหลักพันกว่าเนาะพี่น้อง ซึ่งในวันที่8ที่ผ่านมาเนาะที่ว่าทิพย์ได้อัปเดตล่าสุดก็คือมีผู้ติดเชื้อใหม่อยู่786คน ในวันที่9ก็คือมีติดเชื้อใหม่อีก1,049คน วันที่10นี่ก็คือติดเชื้อใหม่อยู่1,140คน วันที่11ติดเชื้อใหม่ก็คือ945คนเนาะ แล้วก็วันต่อมานี่ก็คือวันที่12ก็คือมื้อนี้นั่นเองเนาะพี่น้องก็มีผู้ติดเชื้อใหม่1,198คนอันนี้ก็ถือว่า สถานการณ์โควิดทางฝั่งลาวนี่ก็บ่ได้ดีนะพี่น้องยังสูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงกว่าเมื่อก่อนอีกซึ่งมีผู้ติดเชื้อสะสมก็คือ 52,170 75 คน มีผู้เสียชีวิตใหม่ก็คือ 1 คนอยู่นครหลวงเวียงจันทน์รวมเสียชีวิตทั้งหมดก็คือ 94 คนนั่นเองเนาะพี่น้องซึ่งอันนี้ก็สถานการณ์ก็บ่ได้ดีเนาะ ยังติดสูงยังติดหลายอยู่สำหรับพี่น้องที่อยากมาก็คือกันเนาะ <laughs> ใจเย็นๆเนาะพี่น้องทางฝั่งลาวก็อยากไปต่างประเทศอยากไปไทยอยากไปเที่ยวอยากไปบ่อนอื่นแต่ว่าก็ไปบ่ได้เนาะคือต่างประเทศอยากเข้ามาลาวก็มาบ่ได้เนาะพี่น้อง ขันกลางมีแต่น้ำคลองซื่อๆแต่ว่าก็ในช่วงที่ว่าติดโควิดหรือว่าในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิดในระยะเวลาตั้งแต่ท้ายปี 2019 เป็นต้นมาจนฮอด 2021 เนาะพี่น้องก็มีแม่ฮักทางฝั่งไทยหรือว่ามีพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นก็ เล่าให้ฟังว่าเพิ่นก็มีหลานสาวเนาะซึ่งหลานสาวเพิ่นนี่ก็มีแฟนเป็นคนต่างประเทศเนาะซึ่งตั้งแต่มีการเริ่มแพร่ระบาดของโควิดแฟนนี่ก็บ่ได้กลับมาอีกเลยเนาะพี่น้องตั้งแต่ 2019 จนฮอด 2021 เนาะก็บ่ได้เจอกันเลยเชื่อว่าก็ยังมีอีกหลายๆคนยังมีอีกหลายๆคู่ยังมีอีกหลายครอบครัวที่ว่าช่วงโควิดนี่ก็ไปมาหากันบ่ได้โดยเฉพาะที่เรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นก็คือในช่วงผ่านมานี่ทิพย์ก็ได้เห็นหลายคู่หรือว่าเห็นหลายข่าวที่ พ่อแม่เสียชีวิตหรือว่าญาติพี่น้องเสียชีวิตแต่ว่าไปหากันบ่ได้ญ้อนโควิดระบาดหรือว่าข้ามมาบ่ได้นั่นเองเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจสำหรับทุกๆคนเนาะที่ประสบปัญหาแต่ว่าสำหรับคนที่ยังบ่ทันติดโควิดก็โชคดีไปเนาะที่ว่าเรายังบ่ได้รับเชื้อตัวนั้นก็ขอให้รักษาสุขภาพกันต่อไปเนาะพี่น้อง อันนี้คือมื้อใหม่เนาะพี่น้องมื้อที่ 13 เนาะเมื่อวานนี้หลังจากที่แบบ โทรบ่ติดโทรบ่แม่นเบอร์นั้นแล้วก็ยังบ่ทันได้ข้อมูลมาใหม่เนาะแต่ว่ามื้อนี้เราสิโทรเบอร์ใหม่เพราะว่าหาค้นหามาในอินเทอร์เน็ตใน Facebook ใหม่แล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งว่า สิมีรายละเอียดให้พี่น้องบ่มื้อนี้เนาะ ลุ้นนำกันพี่น้อง มี2บริษัทเนาะที่จะโทรไป2หม้อง ติดบ่นี่ ลุ้นเนาะพี่น้อง
ฮัลโหล
ฮัลโหลสบายดี
เจ้า
โดยขอโทษเนาะอันนี้บริการรถเช่าบ่
รถตู้เจ้า
รถตู้เนาะโดยอันน่ะพอดีมีพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่น
เจ้า
อันน่ะให้ถามให้เนาะว่ามีรถเช่าบ่อยู่สะหวันนะเขตหั้นนะคืออั่นรถอ้ายนี่เช่าจั่งใดเนาะ
ไปได้เบิดนะ
ไปได้เบิดเนาะ
เจ้า
อันไล่เป็นมื้อบ่หรือว่าไล่เป็นแนวใด
ก็ต้องเบิ่ง สถานที่ไปเนาะกับจำนวนมือ
โดย
เพราะว่าถ้าใส่รถหลายเขาก็จะบวกเพิ่มนะ
โอ้จำนวนมื้อกับอันน่ะแล้ว
เจ้าต้องฮู้โปรแกรมมาซั่นซะต้องฮู้โปรแกรม
สมมุติอันนี้สมมุติเนาะสมมุติว่า จากสะหวันมาบ้านเราเนาะมาเมืองชลจั่งซี้นะ3มื้อ
ชลบุรีเหรอ
แม่นเมืองชลบุรีไล่จั่งใด
เหมาเมื่อบ่
แม่นอันน่ะเมานี่เฮาเอารถไปเองบ่แม่นบ่
ก็รถตู้อ้ายเองแหละโชเฟอร์อ้าย
โอ้มีโซเฟอร์ไปนำเนาะ
แม่นแหละ
มีโซเฟอร์
บ่ปล่อยรถไปกับลูกค้าเลยเพราะว่ายันรถรักษาบ่ถูกระบบกันหั่นนะ
อ๋อมีโซเฟอร์ไปนำเนาะคือสมมุติว่า3 มื้อมาเมืองชลจั่งซี้นี่อันน่ะอ้ายไล่จั่งใด
แม่นแหละ ก็คันเหมาก็ ชลบุรีเนาะทางมันยากเนาะดงลิงบ่เนาะ
บ่ทางแก่งกอกแก่งกอกมาตอนนี้มันก็สิยากตั้งแต่หลัก35มาหาแก่งกอก20กิโลหั้น ไกลหั้นก็ทางยางหมดแล้วแม่น
เจ้าแล้วก็ เมืองชลไกลยังกอกไป100 โล
บ่72 72กิโลเมตรจากนครเอ๊ยจาก นครจำอิหยังก็ไกซอนนี่นะ
ประมาณ6,000ได้เจ้า
ประมาณ6,000บาทเนาะ
เจ้า
6,000บาทรวมทั้งหมด
ไปเที่ยวบ่หรือว่าไปส่งซื่อๆ
มาไปเที่ยว
โอ้ไปเที่ยว6,000เพราะมันต้องได้หล่อเด้
6,000นี่หมายถึงว่าฮอดแต่เมืองชลแล้วไปกลับแม่นบ่
ก็ในโปรแกรมเที่ยวแหล้ว จะไปได้เบิดในขอบเขตเมืองชลเขามาสวรรค์อ้อมแอมแก้งกอกสุย
อ๋อ โอเค โดย
ไปได้
โอ้หมายถึง6,000นี่3มื้อเนาะ
โอ้ 3 มื้อบ่ได้ไดจะสิไปจักมื้อ
3 มื้อ หกเอ้าหกก็ยังว่ามาเมืองชล3มื้อนี่อ้ายไล่จั่งใด6,000บาทนี่แม่นค่าอิหยังแหน่ซะ
ความหมายก็ว่าขึ้นมาไปส่งเดี๋ยวนี้อันนั้นสามมื้อนี่ไปไสแหน่เนาะหรือว่าไปเฮ็ดบุญหรือว่าไปนอนหรือว่าไปกินหรือไปเที่ยวแบบใดหั่นนะต้องรวมกันแบบนั้น
มาเที่ยว
เที่ยวแล้วบัดนี้แหละอยู่เมืองชลแล้วเฮาสิไปแก่งกอกบ่สิไปนั่นไปนี่แน่นบ่
แม่น
มีบ่
แม่น
โอ้สามมื้อแปลว่าในสามมื้อนอนอยู่เมืองชลเลยบ่
อันนี้ยังบ่รู้แต่ว่าพวกอ้ายบ่มีแบบโปรแกรมล็อกไว้บ่สมมุติว่าเราไล่ตามจำนวนมื้อบ่เราไล่ตามระยะทางที่ไปบ่อิหยังจั่งซี้
แน่ ปกตินะเป็นวันหนึ่ง4,000 แต่ว่าไปเที่ยวมื้อหนึ่งไปกลับแล้วเฮาก็ไล่ค่านะไล่ค่านะโปรแกรมเสริมเพิ่มเขาแต่ถ้าว่าไล่เป็นโปรแกรมแบบเจ้าเว้าเนี่ยไปสามมื้อสี่มื้อห้ามื้อก็ได้เป็นมื้อหนึ่ง4,000
โอ้วัน โอ้วันละ4,000 บาทเนาะ
น้ำมัน น้ำมันข่อยโชเฟอร์ข่อย กินอยู่เลยกินอยู่โชเฟอร์แหละอัน
น้ำมัน
นั้นผู้เจ้าพาไปกับพาเขากินน้ำ
โอ้โอเคหมายถึงว่าไล่ก็คือวันหนึ่ง4,000อยากไปไสก็แล้วแต่แต่ไล่เป็นวัน
ก็ได้
4,000โดย
แต่ว่าโชเฟอร์ข่อยกินข้าวน้ำเจ้าแล้วนอนเจ้าก็หาสถานีเขานอนเพราะว่าเจ้าไปนอนตัวที่ตัวแดนแล้วมันยันบางเทื่อมันบ่มีหม่องนอนน่ะนะต้องให้ภาคส่วนนั้นครับ
ซึ่ง โดย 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 อ๋อ
เจ้า
โดยเข้าใจแล้วเนาะ
เจ้า
โอเค อันน่ะประมาณนี้แหละเพราะว่าตอนนี้ด่านบ่ทันได้เปิดแต่ว่าแบบเฮาน่ะเฮ็ด YouTube เนาะและแฟนคลับอยู่ฝั่งไทยน่ะเพิ่นอยากมาเที่ยวทางพี่อะนะก็เลยว่าเพิ่นให้ถามให้จังซี่นะโดย
โดย โอ้ ได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าโปรแกรมเฮาบ่หลายเฮามาร่วมกันอีกเนาะคือจะเป็นคนส่งลูกค้าข้อยจะมีค่าคอมให้เจ้า
โอ้ โดย
ค่าติดต่อให้อะนะ
โดย
เจ้าจะส่งมาแล้วข่อยก็ได้ลูกค้าข่อยเด้อเฮาก็จะมาร่วมกันอีกแบบหนึงในราคาหนึงแต่ถ้าสมมุติว่าเจ้ามาเหมาเช่าเองแบบ ไปแบบโปรแกรมยาวๆไปแบบ เดินทางไกลๆจะอยู่ในราคานั้น
โดย อ๋อประมาณนี้เนาะอันนี้ถามไว้แสดงว่าซะราคานี้สามารถลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้น
แม่นก็อยู่ในโปรแกรม
ตาม โดย
แต่ว่าใช้รถเบิดมื้อเบิดเว้นแล้วในราคานั้นมันก็บ่ได้ถ้าสมมุติว่าไป
<laughs>
เฮ็ดบุญกินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปเที่ยวไปตามสถานที่แบบบ่ใกล้บ่ไกลแล้วก็ราคาก็ลงกันได้อีกอะนะ
อ๋อ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
สำคัญก็คือโปรแกรมน่ะต้องมีโปรแกรมให้กัน
โดยโอเค โอเคประมาณนี้แหละโดย
เพราะว่า รถชั่วโมงนี้มันต้องใช้น้ำมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นทุนเป็นหลักเนาะแล้วก็การสิ้นเปลืองเป็นน้ำมันเนาะ
แม่น โดย
ฉะนั้นเราต้องได้ร่วมกันละเอียดหน่อยนึงมันแหละจะได้ราคาที่ถือกันน่ะนะ
โดย ยูทูบเบอร์อันน่ะแฟนคลับยูทูบเบอร์นี่ก็สิรูดได้อยู่ติเนาะ
ได้
โดยพอดีสิได้ช่วยโปรโมตให้
แม่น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 ส่งมาโลดน้องถ้าว่าประเทศไทยกับลาวเปิดแล้วโทรมาโลดพวกอ้ายมีรถท่องเที่ยวรถตู้รถเมล์รถโดยสารหยังให้เบิด
<laughs> โอเค อ้าย อ๋อมีรถตู้รถเมล์รถโดยสารได้ กระบะอิหยังมีหมดเลยเนาะ
ได้เบิด ได้เบิดพวกอ้ายลินรถมาตั้งแต่ครัวบ่ทันมีครัวพุ่นไปเวียดนามไปไทยมาเรียบร้อยมาเบิดแล้ว
อ๋อ โอ้แสดงว่าหลายสิบปีแหละ
กรุงเทพแม่นแต่ช่วงนี้มันก็คือว่าแล้วมันน่ะ เขาเอิ้นว่ามันติดโควิดนี่นะแล้วมันอยู่สงัดซื่อๆ
โดย โอ้อ้ายชื่อหยังเนาะ
ไอ้แฮน
อ้ายแฮนเนาะโอเค
สมมาถีในอันนั้นในนามตัวจริงเลยสมมาถีชื่อเล่นเลยไอ้แฮน
สมมาทีโอเค
เจ้า
เดี๋ยวสิเซฟเบอร์อ้ายไว้เนาะถ้าเบิ่งรุ่นต้นด่านเปิด
ได้
โอเค
ไอ้ก็เข้มพร้อมเข้มหาบอยู่จะให้มันเปิดอยู่ในนี้ไอ้สิตาย <laughs> จะมันยุ่งมันยากน้ำโควิดนี่มันบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
แม่นเนาะ โอ้ยหาเงินนำนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวบ่เข้ามาลาวนี่ก็จุกแล้วเนาะ
รถโดยสารได้ก็หลายสิบคันนี่ก็ไปบ่รอดนะก็อยู่บ่ที่เลย
<laughs> อ๋อ อ๋อโดยโดย
มันเป็นธุรกิจของพวกอ้ายเองเด้
โดยโอเคเนาะใครแน่เป็นเจ้าของธุรกิจเองแหละสบายในร่วมกัน
แม่น แม่นร่วมกันง่ายเลยเจ้าเฮ็ดเป็นโครงสร้างนำกันร่วมกันเฮ็ดร่วมกันเน่ะ
โดย โอเค โอเค โดย โอเค
ขาดเหลือบ่พอก็ร่วมกันได้บ่เป็นหยัง
ได้โอเคแล้วสิติดต่ออ้ายไปใหม่เด้อ
ได้เอาขอบใจน้อง
โดยขอบใจหลาย ชัดเจนแล้วบ่พี่น้อง <laughs> อันนี้ก็คือราคาอันน่ะรถเช่าเนาะที่ว่าอยู่ในสวรรค์เห็นพี่น้องทางฝั่งไทยถามมาเนาะสรุปอีกเทื่อนึงก็คือเพิ่นว่าคันแบบ ให้เหมามาเวียงมาสวรรค์มาบ้านทิพย์จังซี่เนาะเพิ่นไล่6,000เนาะมาแค่มาส่งซื่อๆแล้วเพิ่นก็กลับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า อยากเหมารถไปเที่ยวไปนู่นไปนี่เนาะแล้วแต่เฮาสิไปไสนี่เพิ่นก็คือไล่วันละ 4,000 ซึ่งวันละ 4,000 ที่เฮาจ่ายนี่ก็คือเพิ่นรับผิดชอบเรื่องรถ น้ำมันกับโชเฟอร์เนาะเพราะว่าเพิ่นบ่กล้าปล่อยรถไปเพราะว่าย้าน อันน่ะขับรถเพิ่นไปทั่วทิพย์ทั่วแดนมั้ง <laughs> คิดว่าเนาะต้องมีการรักษารถ ส่วนกินนอนนี่ก็ ทางแขกหรือว่าทางลูกค้าต้องรับผิดชอบโชเฟอร์เนาะอันนี้ก็คือบริษัทที่หนึ่งเนาะพี่น้องก็สีขาวๆประมาณนี้เนาะสำหรับคำถามที่พี่น้องถามมาเนาะส่วนราคานี่เพิ่นว่าก็สามารถ ลมกันได้เนาะและเพิ่นก็สิให้คอมมิชชั่นยูทูบเบอร์อีกแต่ว่าบ่เอาเนาะคันพี่น้องมายามนี่ เอาอันคอมมิชชั่นมาซื้ออาหารการกินนำกันเนาะพี่น้อง <laughs> เราจะบ่ให้กินนำแฟนคลับเนาะ บัดนี้ ต่อมาเนาะอีกบริษัทหนึ่งเนาะพี่น้อง ลองเบิ่ง ว่าราคามันสิต่างกันบ่ ตายห้ามาได้ซองอันเนาะเมื่อวานนี้ตาย หาข้อมูลมาให้เนาะพี่น้อง ติดแล้ว เบิ่งเนาะว่าสิ เป็นจะได้ ติดแล้วแต่ยังบ่รับ
เจ้า
ฮัลโหลสบายดี
เจ้าสบายดี
ขอโทษเนาะแม่นเบอร์อ้ายอารวยบ่
แม่นเลย
โดยสบายดีอ้ายอานา
เจ้า
น้องอยากขอถามเรื่องบริการรถเช่าอะนะ
เจ้า
โดยอันคือพวกอ้ายไล่จั่งใดคันนั้นเช่ารถนี่
เช่าแบบไหนครับ
เช่าแบบว่าไปเที่ยวไปหยังจั่งซี้นะ
เออเจ้าสิลงซั่นนะ
อันนี้หั้นเฮาเป็นยูทูบเบอร์เนาะแล้วก็แฟนคลับเพิ่นฝากให้ถามเพราะว่าด่านเปิดหาเพิ่นสิเข้ามาเที่ยวลาวจั่งซี้นะ
โอ้เจ้าเจ้าเพิ่นจะไปเที่ยวทางใดเจ้า
อันยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิไปทางใดแต่คิดว่าน่าจะมาเมืองชล
คันเมืองชลเฮานี่เอาเป็นมื้ออัน เอามื้อละล้านก็ได้มื้อละล้านสอง
โอ้มื้อละล้านสองเนาะ
เจ้า
โดยอันล้านสองนี่มีโชเฟอร์กับน้ำมันรถบ่หรือว่าทางเรา
แม่นเลยโชเฟอร์กับน้ำมันรถ
โชเฟอร์กับน้ำมันรถ
ประกันภัยนั่น
อ๋อ
เจ้า
บวกน้ำมันรถเนาะ
นั่นแหละ
โดยแล้วก็คันสมมุติว่าเราไปจัก3มื้อนี่เด้ไล่ราคาตายตัวเป็นมื้อละล้านสองเลยบ่
คันว่าในสวรรค์เฮานี่ไล่มื้อล้านสองเลย เอานะ
โอ้ โดย
คันในสวรรค์เฮาไล่เป็นมื้อล้านสอง
อ๋อหมายถึงว่าคันอยู่ในแขวงสะหวันเลยไปหม้องใดก็ได้ราคาล้านสอง
แม่
คันไป
แม่นแหละ
ปากเซจั่งซี้เดะ
ปากเซ่หาดเท่ากับไล่ขึ้นถึงมันมื้อละล้านห้ามื้อละล้านมัน ขนาดไปปากเซ่กับคันไปสามมื้อเฮาไล่มื้อละล้านสองก็ได้คันว่าสามมื้อ
อ๋อโดย ถ้าปากเซนี่
เจ้าเจ้า
1.5 ล้านเนาะ
แม่บ้านล้านอ๋อ มื้อละล้านห้าเจ้า
1.5 ล้านต่อมื้อโดยถ้า3มื้อก็คือไล่
ปากเซ
1.2 ล้านได้
แม่นแหละคันตาม คันไปดำมื้อหนึ่งสองมื้อล้านห้า
อ๋อ
คันสามมื้อเอานำล้านสอง
อ๋อ โดย
เจ้าไม่ได้โทรหาเด้อขอบใจหลาย
อืม โอเคโดยขอบใจหลายอ้าย
ครับ
พี่น้องทั้งสอง บ่อนแล้วเนาะก็คือ ก็สิประมาณเดียวกันเนาะ ประมาณมื้อละ 4,000 หรือว่ามื้อละ 1.2 ล้านก็ราคาส่ำๆกัน อันนี้ก็คือราคาที่พี่น้องถามมาเนาะก็หวังว่าจะตอบ ครบถ้วนเนาะสำหรับพี่น้องที่ว่าเตรียมโตอยากมาฝั่งลาวหรือว่าอยากมาเที่ยวเนาะซึ่งอันนี้ก็ ข้อมูลคร่าวๆอันมานี่สิเที่ยวไสเนาะและเชื่อว่าหลายคนก็อยากรู้ว่าถ้าข้ามมาแล้วอยากมาสะหวันนี่ต้องมาจั่งใดเนาะพี่น้องมาบ่ยากเนาะคันว่ามาบ้านทิพย์ก็คือถ้าสมมุติว่าพี่น้องบ่อยากเช่ารถคือถ้ามาหาทิพย์อันทิพย์มีรถเนาะ ก็ สามารถ ข้ามด่านมาข้ามด่านแล้วก็จะต้องขี่รถ จัมโบ้หรือว่าหยังก็แล้วแต่เข้ามาใน ตลาดสะหวันนะเขตหรือว่าตลาดใหญ่สะหวันไซสะหวันนะเขตหั้นเนาะในหั้นจะเป็นคิวรถ ภายในสะหวันนะเขตก็คือไปทุกเมืองในสะหวันนะเขตเลยถ้าแบบสะหวันนะเขตมาเมืองชลจั่งซี้เขาก็สิเขียนว่าสะหวันนะเขตเมืองชลเนาะในรถหั้นเนาะพี่น้องหรือว่าถ้าไปเมืองเซโปนก็สะหวันนะเขตเซโปนเขาจะเขียนจั่งซี้เนาะ ซึ่ง หลังจากขี่รถอยู่บัดนี้แล้วก็มาฮอดเมืองชลเมืองชลก็คือ ปลายทางหรือว่าคิวรถอยู่เมืองชลก็คืออยู่โนนสว่างโนนสว่างก็คือบ้านทิพย์นี่แหละ <laughs> ก็ฮอดนี้เลยเนาะพี่น้องบ่ยากหาบ่ยากมาหาทิพย์นะง่ายๆเนาะพี่น้องว่าแต่ข้ามด่านมาได้แต่ว่าต้องให้ด่านเปิดก่อนแล้วก็สำหรับพี่น้องที่แบบอยากให้ทิพย์ไปนั่นรับก็สามารถไปรับอยู่หน้าด่านได้เนาะสำหรับคนที่จะมาเยี่ยมมาเบิ่งอ่างกบ <laughs> มาเบิ่งอ่างกบมาเบิ่งปูเบิ่งปลาปลาดุกกันใหญ่เติบแล้วยังบ่ได้ถ่ายลง YouTube ให้พี่น้องเบิ่งเนาะอันนี้ก็คือคำถามที่พี่น้องถามมาก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ว่าอยากเข้ามาเนาะแต่อย่างใดก็ตามขอให้เข้ามาแบบถูกกฎหมายเนาะพี่น้องแล้วก็ มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็มีคน ที่รู้จักเนาะเพิ่นกำลังสิข้ามไปฝั่งไทยน่าจะข้ามแล้วตอนนี้ไปก็แบบบ่ถูกกฎหมายแหละก็ถามเขาบ่ย้านบ่อิหยังจั่งซี้ ไปหั้นนะแล้วที่ว่าอยากฝากพระไปแหน่เนาะบ่แม่นพระเหรียญยาพ่อเหรียญยาฐานแก้วเนาะที่ว่าพี่น้องฝั่งไทยอยากได้แต่ว่าเพิ่นก็บ่กล้า สิเอาไปเนาะบ่ฮู้ว่าสิฮอดไทยหรือบ่เพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าสิฮอดกรุงเทพหรือบ่เนาะจักสิไปฮอดไสเพิ่นก็เลย บ่รับปากว่าสิเอาไปให้ได้แต่ว่า กะทิพย์ก็ย้านมันบ่ฮอดแหน่ก็เลยแบบยังบ่ได้ฝากให้พี่น้องเนาะกะคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้าพี่น้องอยากรู้หยังในลาวหรือว่าอยากให้ทิพย์เฮ็ดคอนเทนต์ตัวใดก็สามารถฝากคอมเมนต์ไว้อยู่ด้านลุ่มวิดีโอเนาะและทิพย์ก็จะมาอ่านแล้วก็จะมาเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะพี่น้องขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่น้องที่ติดตามมาแต่เนิ่นนานแล้วก็พี่น้องที่ว่าเข้ามาใหม่ทางฝั่งไทยทางต่างประเทศอื่นๆก็ดีเนาะกะคลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี